ในโลกของฟุตบอลอาชีพเราได้เห็นดาวรุ่งมากมายถูกคาดหวังว่าจะเป็นตำนานคนต่อไปแต่น้อยคนนักครับที่จะทำได้สำเร็จแต่สำหรับอามัดเดียโลเขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งเส้นทางที่ยากลำบากและเวลาที่ต้องรอคอยอาจจะเป็นสูตรลับที่ทำให้ดาวรุ่งคนหนึ่งกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม ย้อนเวลากลับไปในปี 2021 เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังระงมไปทั่วเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจทุ่มเงินมหาศาล 37 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวปีกดาวรุ่งวัย 19 ปีจากอตาลันตา ณ วันนั้นหลายคนมองว่านี่เป็นการเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ของสโมสรที่กำลังจะพยายามหาทางกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ แต่ใครจะไปรู้ว่าเด็กหนุ่มที่เคยถูกมองว่าแพงเกินตัวคนนี้จะกลายมาเป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวในยามที่สโมสรกำลังมืดมนเส้นทางของเดียโลในอังกฤษเริ่มต้นได้ไม่สวยงามเท่าไหร่ครับซีซั่นแรกกับปีศาจแดงเขาแทบจะหายไปจากสายตาแฟนบอลได้โอกาสลงสนามแบบนับนิ้วได้ในพรีเมียร์ลีกตัวเลขสถิติภาพรวมแทบทำให้แฟนบอลลืมเลยครับว่าทีมเคยทุ่มเงินมหาศาลซื้อเจ้าหนูคนนี้มาแมนยูตัดสินใจส่งเขาไปหาประสบการณ์ด้วยการปล่อยยืมตัวที่เรนเจอร์และซันเดอร์แลนด์หลายคนมองว่าตอนนั้นอาจจะเป็นจุดจบของเส้นทางในแมนยูแต่สำหรับเดียโลล่ะครับนี่เป็นโอกาสทองในการพิสูจน์ตัวเองที่ซันเดอร์แลนด์นั้นเราได้เห็นเดียโลคนละคนเกิดมาระเบิดฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งจ่ายบอลแม่นยำเลี้ยงบอลหลุดพ้นและที่สำคัญคือความมั่นใจที่กลับมาเต็มเปี่ยม 14 ประตู 4 แอสซิสต์จาก 42 นัดพร้อมรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน 2 ครั้งทำให้แฟนบอลแมนยูเริ่มตั้งตารอการกลับมาของเจ้าหนูคนนี้และเมื่อเดียโลครับกลับมาสู่โอลด์แทฟฟอร์ดในปี 2023 สิ่งที่ทุกคนได้เห็นคือนักเตะที่สมบูรณ์แบบในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นจากเด็กผอมบางที่ชนะการปะทะได้เพียง 65% กลายเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งด้วยอัตราการชนะปะทะถึง 82% ความเร็วที่เพิ่มขึ้นจาก 32.5% เป็น 34.1% และความอึดที่ทำให้เขาวิ่งได้เฉลี่ย 11.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เพียงแค่นั้นครับความเฉียบคมในเกมรุกของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างน่าตกใจจากเด็กที่มักจะตัดสินใจผิดพลาดในจังหวะสุดท้ายกลายเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสได้เฉลี่ย 2.4 ครั้งต่อเกมมีอัตราการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง 85% และที่สำคัญคือความสามารถในการจบสกอร์ที่แม่นยำด้วยอัตราการยิงเข้ากรอบ 58% ซีซั่นที่กำลังผันผ่านไปนี้กำลังจะเป็นซีซั่นที่ดีสุดของน้องชายคนนี้โดยเฉพาะในเกมสำคัญที่เขามักทำผลงานได้อย่างโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นประตูชัยนาทีที่ 88 ในวันที่แมนยูพาทีมจมเรือใบสีฟ้า 2-1 ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หรือว่าประตูตีเสมอสุดดราม่าในเกมแดงเดือดที่แสดงศักยภาพให้โลกเห็นว่าน้องคนนี้เป็นผู้เล่นระดับบิ๊กแมตช์ได้ซึ่งความน่าทึ่งของน้องชายคนนี้ครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามความนิยมของเขาก็ยังพุ่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในโซเชียลมีเดีย 300% เสื้อของเขาติดอันดับ 5 ที่ขายดีสุดในสโมสรและที่สำคัญคือมูลค่าตลาดครับตอนนี้พุ่งจาก 37 ล้านปอนด์เป็น 80 ล้านปอนด์ไปแล้วเรียบร้อยสรุปว่าการตัดสินใจต่อสัญญากับเดียโลออกไปจนถึงปี 2030 เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของแมนยูด้วยวัยเพียง 22 ขวบ พี่ชายคนนี้ยังมีโอกาสพัฒนาอีกมาก เป้าหมายต่อไปของเขา คือการก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในระดับผู้เล่นระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกที่รอคอยมานาน และติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่สำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการเติบโตของเดียโลไม่ใช่แค่เรื่องราวของนักเตะคนหนึ่งเพียงเท่านั้น แต่มันเป็นความหวังในยามที่ทีมกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเดียโลอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าบางครั้งการให้เวลาและความเชื่อมั่นกับดาวรุ่งสักคน อาจจะเป็นหนทางที่ดีกว่าการทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์เข้ามาในทีมก็เป็นได้นะครับ ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม